สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเกศศิรินลุ่งธนวัฒน์จากสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานตากค่ะ วันนี้ได้เข้ามาในพื้นที่บ้านหนึ่งตำบลรวมไทยพัฒนา พร้อมกับทหารในพื้นที่ปฏิบัติงานอยู่ในพื้นที่นะคะ ได้มาฝึกอบรม สาขาช่างคอนกรีตเสริมเหล็ก และก็ช่างโต๊ะเก้าอี้ชุดสนามไม้เทียม เพื่อที่จะให้อยู่ประจำศูนย์เทิดไทยศูนย์ช่างประจำชุมชนเทิดไทยองค์ราชัน ซึ่งในในที่นี้หนึ่งจังหวัดจะมีหนึ่งที่จังหวัดตากของเราก็อยู่ที่พบพระนี้นะคะ
ท่านครับโครงการแบบนี้มีทั้งจังหวัดมีที่อื่นอีกนะครับ
โครงการศูนย์ช่างประจำชุมชนเทิดไทยองค์ราชันจะมีแค่จังหวัดละหนึ่งที่ค่ะ เป็นโอกาสดีของชาวพบพระนะคะ ที่มีสถานที่ที่สำคัญได้มาอยู่ในพื้นที่ และเราก็จะได้รับการพัฒนาได้รับการได้รับความร่วมมือจากท่านนายกอบต.ช่วยจัดนะคะ วัสดุอุปกรณ์บางส่วน พร้อมกับราษฎรในพื้นที่ แล้วได้ประสานทางทหารให้มาช่วยด้วยค่ะ
ขอบคุณมากครับ